สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาพับกบ
พบกับ
อาหารเช้าของเรานะคะ ตัวที่ขายดีนะคะ จะเป็นปาท่องโก๋ของของที่นี่นะคะ คือต่อคิวยาวค่ะวันนี้ ชอบมาก ก็คืออันเนี้ยนะคะ จะกรอบนอกนุ่มในค่ะ เนื้อแป้งเขาแบบว่าจะไม่แข็งอ่ะ คือรู้เวลากินเข้ากัดกินเข้าไปอ่ะ รู้สึกถึงความนุ่มนะคะ แต่ว่าคือถ้าเป็นภาษาเหนือเนาะ ไม่ได้โยมอ่ะ ก็คือฉีกออกมานี่ก็คือมันจะกรอบมากเลย ไม่ได้เอาไมค์มาด้วยนะคะ คือมันมีความนุ่ม อร่อยค่ะ อร่อยแต่เนาะ ได้ไหม นมย่อย ไอ้ถังขยะใบเตยค่ะ คือเหมือนมันนุ่มกรอบนอกนุ่มในลองบอกลองบอกจะบอกว่าปาท่องโก๋ของที่นี่นะคะ เป็นตัวขายดีเลย ทุกคนต้องไปต่อคิวเอานะคะวันนี้ไม่ได้เอาไมค์มาด้วยนะคะ ไม่คิดว่าจะมานั่งถ่ายอย่างเงี้ยลำล่าสุดมีคนมาแย่งแล้วจ้า เมื่อวานไม่ยอมกินนะจ๊ะ มาบอกมันหนุ่มแล้ว โอ้โอ้ทำไมย่อยอร่อย อร่อยมาก ให้ดู สังขยาใบเตยก็อร่อย เมื่อวานมีสังขยาเผือกด้วยค่ะ แต่เขาจะมีน้ำซอสสำหรับสูตรจันทบุรีของเขานะคะ แต่อังยังไม่ได้ลองค่ะ อร่อยเหรอ อามก่อนค่ะเดี๋ยวจะเอาพี่ค่ะ <laughs> ล่าสุด ไม่ปฏิเสธนะจ๊ะ เดี๋ยวขอตัวไปต่อคิวเอาให้เด็กก่อนนะ อ๋อคนละกึ่งเหรอ อืมฉีก เอาไง มาไหม แล้วมา